โอ้ยเคอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่นะ
เออ
ไปดิไปดิไปไปไปแม่งดันมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไหน มาว่ะมาว่ะ
ไปสอง
ไฮไลท์ what the fuck ตายดิกะหรี่ปั๊บเด็ดแม่ ไอ้ตา
สระบุรี
ขวาขวา ตาย what the fuck
โหเกือบตาย
ดีนะช่วยไม่ทันโถขอบใจดิ
เกือบตายขอบใจ
โพสเอ้ยมาเก็ตมาเก็ต
ไปไปไป
โอ้โหยัดแม่ดูจากทรงแล้วไอ้สัตว์
มัก
ยัดแม่
ทั้งมาร์เก็ตทั้งโพส
โอ้โหยัดแม่เสียดูตีดูตีนเนี่ย
ตัวเสียงเท้าก็รู้ มาเยอะมาเยอะ
โอ้นี่เหรอไอ้สัตว์ ตายดิโอลิอ่ะ เดี๋ยวใครไว้สัตว์
โอ้
ตายดิครับ
โหผมตาย
what the fuck เย็ดแม่
<laughs> เฮ้ยพี่มีอีกมีอีก
จังเลย เออ จังหวะนี้หัวร้อนดิ ไฮไลท์ไฮไลท์ มันซีอ่า ย่องย่องเบาวิชาวิชาวันนี้ ตัวหนึ่งตัว ต้องเอาให้เต็มสูบวิชาวันนี้ ศาสตร์ ยิงแคนกูเหรอ มึงกล้ามากเลยนะไอ้เหี้ย
แล้วใส่ตัวทับแล้วพี่
ตัวทับกู
ว่า
สองร้อย ฟาร์มาสฟาร์มาส ตายดิชาครับ ตายยัดเข้ แม่เหลือหนึ่งตัวสองตัว โอ้โหเหี้ยก็เหี้ย